พาดหัวข่าววันนี้ คลังแจงข้อเสนอแจกเงิน สามพัน เที่ยว สิบ ล้านคนดึงคนไทยเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ กระทรวงการคลังเปิดข้อเสนอแจกเงินเที่ยวคนละ สองพัน ถึง สามพัน บาท จำนวน สิบ ล้านคนหวังดึงคนไทยเที่ยวในประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจ วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค เผยว่าในวันที่ สี่ มิถุนายน หกสาม สสค จะหารือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท ถึงมาตรการกระตุ้นดูแลการท่องเที่ยวคาดว่าจะได้ข้อสรุปในสัปดาห์นี้ เพื่อเสนอไปยังคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดพรกหนึ่งล้านล้านบาท เนื่องจากมาตรการที่ออกมาจะต้องใช้งบประมาณในส่วนของการฟื้นฟูจำนวน สี่แสนล้านบาท หลังจากนั้นจะรีบเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีครม.เพื่อให้นำมาใช้ทันในช่วงไตรมาสสามเป็นต้นไปหรือช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป เนื่องจากมีข่าวออกมาว่าเดือนกรกฎาคมจะมีวันหยุดยาวซึ่งเป็นการหยุดทดแทนวันสงกรานต์ในเดือนเมษายนนี้ ดังนั้นจึงอยากให้มาตรการออกมาในช่วงเวลาดังกล่าว สำหรับสองหน่วยงานกำลังทำการบ้านว่าจะดำเนินการอย่างไรส่วนกรณีข่าวที่ภาคเอกชนจะเสนอให้แจกคนละ สองพันถึง สามพัน บาทจำนวน สิบ ล้านคนเพื่อนำไปท่องเที่ยวนั้น เรื่องนี้หน่วยงานที่รู้เรื่องดีที่สุดคือว่าเอกชนต้องการอะไรและควรดูแลท่องเที่ยวอย่างไรคือ ททท.ส่วนกระทรวงการคลังพร้อมจะพิจารณาเรื่องนี้เพราะเรื่องเงินแจกไม่ใช่ปัญหาแต่มาตรการที่ออกมาต้องเป็นมาตรการที่ดีที่สุดตรงจุดและต้องดึงให้คนไทยเที่ยวมากที่สุด อย่างไรก็ตามส่วนข้อเสนอเอกชนกลุ่มค้าปลีกที่ต้องการฟื้นฟูเรื่องช็อปช่วยชาติ ด้วยการนำค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการหักลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดา ห้าหมื่น บาทนั้น คงต้องพิจารณาก่อนเพราะถ้าให้ลดหย่อนวงเงินสูงขนาดนั้นจะถูกหาว่าเอื้อเจ้าสัวหรือไม่ ข่าวต่อมาข่าวที่สอง ฟังความเห็นโซเชียลหลังคลังแจงข้อเสนอแจกเงินเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นความคิดเห็นประชาชนหลังกระทรวงการคลังแจงข้อเสนอแจกเงินเที่ยวคนละ สองพันถึง สามพัน บาทหวังกระตุ้นเศรษฐกิจ จากกรณีกระทรวงการคลังเตรียมหารือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในวันที่ สี่ มิถุนายน หกสาม ถึงมาตรการกระตุ้นดูแลการท่องเที่ยวหลังจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า จากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากการสำรวจกระแสในโลกออนไลน์ถึงมาตรการดังกล่าวพบว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องและหลากหลายโดยบางส่วนกังวลว่าการแจกเงินในช่วงกรกฎาคมเพื่อให้ประชาชนไปเที่ยวอาจจะทำให้โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดอีกครั้ง จึงควรมีมาตรการป้องกันที่ชัดเจนและรัดกุม ขณะที่บางส่วนมองว่าแจกเงินเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว สองพัน ถึง สามพัน บาท จำนวน สิบ ล้านคนอาจจะยังไม่ครอบคลุมทุกคน และมีความกังวลว่าหากต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์จะทำให้คนที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตพลาดสิทธิ์ได้ และบางส่วนเห็นด้วยกับมาตรการนี้ และมีความหวังว่าเศรษฐกิจในประเทศจะกลับมาคึกคักอีกครั้งข่าวต่อมาข่าวล่าสุดมาแล้วจ้า แจกเงินไปเที่ยว แพ็กเก็จกำลังใจ เที่ยวปันสุข นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าหลัง ททท.หารือกับกระทรวงการคลังได้ข้อสรุป สอง มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ ระยะเวลาดำเนินการ สี่ เดือน ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม หกสาม โดยเตรียมนำเสนอเข้าสู่กรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ และที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.สัปดาห์หน้า สำหรับ สอง แพ็กเกจ สำหรับการกระตุ้นการท่องเที่ยวมีดังนี้ หนึ่ง แพ็กเกจกำลังใจเพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้าในการรับมือสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต จำนวน หนึ่งล้านสองแสน คน โดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน สามวันสองคืน โดยผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศ สอง เที่ยวปันสุข บัตรกำนัลดิจิตอลสำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวน สี่ ล้านคน โดยเปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลสำหรับเป็นค่าห้องพักและ เมื่อประชาชนนำบัตรกำนัลดังกล่าวไปเช็คอินห้องพัก ทางรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้กับประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้จ่ายในโรงแรม เช่นห้องพักห้องอาหารสปาและร้านขายสินค้าที่ระลึกต่อไป อย่างไรก็ตามรายละเอียดของวงเงินยังไม่ได้ข้อสรุปโดยแพ็กเกจแรกคือแพ็กเกจฟรีเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งวงเงินจะเป็นเท่าไหร่ยังไม่ได้ข้อสรุปร่วมกัน ส่วนแพ็กเกจที่สองยังไม่ได้ข้อสรุปว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินให้ทีเดียวประมาณ สองพัน บาทหรือ สามพัน บาท หรือวงเงินรวมประมาณ แปดพัน ล้านบาท หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ ขอขอบคุณสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ